โอเค อัดจอเรียบร้อยครับ Back B Dad B Pick A
ไอ้เหี้ย
กด สับ X Emoji Y โอเค
กูถ่ายไปกี่รูปวะเมื่อกี้
จบ
อ่า
โอเคผม
นี่มึงเชิญ
เอาของมึง มึงเชิญกูมา
ใช่เพราะว่ากูต้องเป็น player หนึ่งตลอดไป
ไม่เพราะของมึงไม่เคยเล่นต่างหาก
เย่ แล้วทำไมกูกดสร้าง
มี
section นานยังไง ไอทีมเซเว่นนี่มันล่มอีกแล้ววะเนี่ย
ฮะ
มึงได้ยินเสียงพัดลมปะ
ไม่นะ
โอเคเราไป
เสียงได้ยินเสียงจอยกูวะ
มึงมัน นานมากไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อินไว้ มาแล้ว
อันนี้คือมึงมายัง
กูกำลังจอยเพื่อนใจเย็น
อ๋อโอเคยอมรับความเฉยแล้วแป๊บนึงกูเปิด
มาละ
action มั่ง
เปลี่ยนเชฟด่วน
แป๊บนึงครับแป๊บนึงไอ อ่าอ่า
เชฟหมึก yes โอไฮโอ ล็อกกูหมดทุกอย่างเลยเหรอ เศร้าอ่ะ เปลี่ยนได้แค่เชฟ
แป๊บนึงโอ้ละ
ตื้อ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  โอ้ผมเอนนอนได้สินะ การเล่นจอยนี่มันก็ดีอย่างนี้
มึงแน่ใจเหรอ
เอ้า แล้วชิวๆแล้วเมื่อวานเกมเนี้ย เอ้ย
มึงชัวร์เปล่า
เรามันมันเรามาเซียนอยู่แล้วปะเพื่อน
แต่ว่าเราเล่นเอ่อ ภาคแรกก่อนนะ แล้วก็
เฮ้ยภาคแรกไม่มีแดดปะ หรือไม่มีโยน
โยนในสัตว์
อ๋อไม่มีโยน
ถ้าแดดไม่ได้ก็คือไม่ต้องเล่นแล้วเกมอ่ะ
เฮ้ย ผมแค่พูดผิดนิดเดียว
All you can eat มี part แรก part part นี้ part เดียว
เขาต้องมีชื่อคลิปเลยเหรอวะ
ไม่มี part อื่นเพราะว่าเราจะเล่น กูไลฟ์เนาะ
อ๋อไลฟ์ โอเค
โอเค เราไปที่แคมเปญ Overcooked หนึ่งนะคะแล้วเราก็เริ่ม
เสียงคีย์บอร์ดแม่งดังจัดอะ
เริ่มเกมใหม่ เพราะเหตุนี้จึงใช้จอยเล่น
ไป อ้าว ไป อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไปยัง เลือกสล็อตไอสัตว์เลือกเลือกสล็อตเปล่าๆอ่ะเออ
อ๋อ ไอ้นี่เอ้า แล้วกูเลือกสล็อตหนึ่ง
เออไม่เป็นไรหรอก
บอกได้ปะ
สล็อตไหนก็ค่าเท่ากันแหละไม่เป็นไร
เออเนี่ยเราก็ต้อง
อนาคตอันใกล้ไป
เราต้องสร้างสกอร์ใหม่เหรอปะ
โอ้
โอ๊ย
กูไม่ดูด้วยนะ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
หมดเลยไหม ไอสัตว์กูสายอยู่ตรงนี้แล้วทำไมมึงไปสับตรงโน้นล่ะ อุ้ยมึงไอ้นี่หัวมันโล้นขนาดนี้เลยเหรอ
เว้ยเอ้า ไอ้มันโลนี้แหละ ค่อนข้างที่จะเรืองแสง
หรอ หรือปกติกูเล่นรีโมทไอ มึงก็เอาไปเสิร์ฟดี
ขอโทษ เอา
รออะไรอะน้องโอ้
ใจเย็นดิ เพิ่งเข้าเกม
พี่ครับ ไม่เซียนเลยแล้วดูมันวางเอ้ยเออเออ
เอ้ยกูวางยังไงล่ะ เอ้ย
สักทีดิ
หยิบไม่ได้กูหยิบไม่ได้
สักทีดิ มันเอาสีเขียวก่อน
เอ้ยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไปกินก่อนไปไอ้เหี้ยเอ้ย
เออแต่เสิร์ฟไปยังไงก็แพ้ เราต้องมีโชคชะตาที่ต้องโดนสปาเกตตี้แดกอยู่ล่ำไป เควินกับ ไอหัวหอมฟักทอง
แล้วทำไมกูไม่เอาวะเอ๊ะ
หัวหอม
มึงไม่สับ มะเขือเทศให้กูเลย
อ๋อนึกว่าสับแล้วโทษที
โอ้โอ้ กูเล่นคีย์บอร์ดได้ปะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มันดีเกินนะกูยังไม่ได้ปรับภาพก่อนเข้ามาเลย
แม่ง
เฮ้ยทำไมกูถึงมีเชฟผีอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย เอ้าทำไมมึงไม่กินอ่ะ
แต่ไม่ชอบไอ้จุดๆเลยอ่ะมึงมันแบบมันชัดเกินอ่ะมันมันชัดเกินว่ากูหันหน้าไปทางไหนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือมันดีสำหรับคนที่แบบเล่นไกลๆไงแต่สำหรับคนเล่นใกล้ๆแล้วมันแบบเกะกะ
จริง
แล้วคือเราชินอยู่แล้วด้วยอะมึงว่าเออเนี่ยเราหันหน้าทางนี้นะอะไรเงี้ย
เฮ้ยมาว่ะเริ่มมาแล้วกูเริ่มมาแล้ว
มันแบบมันเกะกะมากเลย มึงมาตอนสามสิบปีสุดท้ายอ่ะ
ก็ร้องให้กูได้ยินมากกูไม่เล่นมานานแล้วนี่
อ๋อ
Overcooked นี่กี่
เขาเรียกว่า
กี่เดือนกี่ปี
มาช้าดีกว่าไม่มาใช่ไหม
ถูก
ถูกถูกโอเคโอเค
ถูกถูก
อ้าวหยิบไม่ติดมือ
ไป ขอโทษขอโทษ
กินแต่ผัก กินแต่ผักเอา
เอาโอเค
เอาได้
เพื่อนกูแก้แค้นละ
นะตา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 
เพื่อนกูแก้แค้นไปละ โอเคเฮ้ยก็ได้อยู่เนี่ย้เกือบตาย
เย เล่นบทสอนเล่นหนึ่งและสองให้จบเอา
อูอีอะอูอีอะ
แสดงว่ากูไม่เคยเล่นภาคหนึ่งเลย
อูอีอะ
เควินมีคิวด้วยเหรอ
อูอีอะเอ้ย หมาต้องมีคิ้วดิวะ
ภาคภาคแรก
อูอีอะ
อ้าวทำไมโถงมาดูอลังจังวะมึง
มันก็เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอบ้านี่มันวัง
ปกติอยู่ในเต็นท์ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่อันนี้มันภาคสอง แปลกๆเดี๋ยวนะขออนุญาตตั้งภาพแป๊บนึง
มึงอยู่ที่ไหนมาเนี่ย
อยู่ในหม่อง
อยู่ในหม่อง อะไรคืออยู่ในหม่อง
ภาษาใต้ภาษาใต้
อ๋อ
แบบว่าอยู่แบบหลังเขากลางป่า
อ๋อ
บ้านนอกบ้านนอก
อืม
ภาษาใต้ว่าอะไรคะมา
อยู่ในหม่อง
สูตรใหม่
อะไรอ่ะ
อุ้ยไม่เคยทำซุปมาก่อนเขาบอกว่าถ้าฉีดถังดับเพลิงแล้วมันจะอร่อยขึ้น
อ๋อขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะลองนะ
กูต้องข้างบนเหรอ
อย่า
จำไม่เห็นได้เลย
โอ้ต้อง
อ้าว ทำไมไม่ไม่ไม่เป๊ะเลยวะ
ต้องใส่อ่ะ
อ้าว
มันได้ทำอย่างนี้แหละอ่ะเอาไปเถอะ
อะไรมันขึ้นเต็มจอไปหมดเลยวะมึง
เอาไหนอะ มันสอนเหรอปะ
แบบ
ไม่ต้องมาสั่งไม่ต้องมาสอน
อ๋อ จานอยู่ไหนเหรอ
อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ โทษโทษ
โอเค
ภาพมัน จอกอ่ะมึง
หา
เอาไป
ภาพมันจอก โอ้โอ้
เอา เอา
โอ้อ้าวเฮ้ยไอ้เหี้ย
โอเค
เพื่อน
อะไร
อย่าใจร้อนดิวะ
ที่ทำไม สับก็สับไปดีโอละ
อย่าใจร้อนดิเอ้ย
อะไรครับล้างจานในน้องล้างจานหยิบมาเร็ว
อ๋อ โอเค ใจเย็นนะครับพี่ ตึงตึงตึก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 
เอ๊ะ ทำแบบนี้
การที่คุณทำแบบนี้ โอ้
จ้าเอาจาน
โอ้มันเพิ่งมามึงก็นะไอ้เหี้ย แล้วกูไม่เอาลงซิงวะ
เสิร์ฟว่าเสิร์ฟเสิร์ฟว่าเสิร์ฟเสิร์ฟ
ไอ้สัตว์เอ้ย เออ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เหมือนกูว่างอยู่ตลอดไอ้เหี้ยลงลงดิ แต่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 
จานกูอะมึง
ใจเย็นนะ กูสับอยู่
ไม่ได้เราเรามีแค่สองจานเราต้องแบบ
เฮ้ยไอ้สัตว์
มึงเห็นไอเห็นเห็นไอหัวหมวกหน้าตาคล้ายเควินตรงนั้นปะ
อ่ะ
เออนั่นแหละคือมันมันมันเลียจานแล้วมันไม่เลียเว้ย
ทำไม ฮะมันเลียจานแล้วมันไม่เลียเว้ยคือ
เอาจานมาครับ สับไปกูด้วยอีกอันหนึ่ง
สัตว์เอ้ยเหมือนกูว่างอ่ะฮัลโหล
<laughs> เดินไปหยิบจานเองวะ
เหมือนกูว่างมากเลยอ่ะ กูมีกูเป็นหมึกก็จริงแต่กูก็มีอยู่สองมือนะ
แกเป็นหมึกได้ไงได้งั้น
อ๋อ หมึกกี้อ่ะ
อ้าวนี่คุณเป็นหมึกเก๊เหรอ
ใช่ มึงมาดิ
ทำไมเขาสั่งแต่หอมวะร้านนี้
ไอ้เหี้ย มันอร่อยเหรอวะซุปหอมอ่ะ
ดูดิกินแต่ซุปเผ็ด หรือหอมบ้านเขาไม่เหมือนหอมบ้านเราอะมึง
มันก็หอมเหมือนกันนั่นแหละทั่วประเทศ
เสิร์ฟไปไหนทั่วประเทศเหรอนี่ทั่วโลกหรือเปล่า
ใช่ เออทั่วโลก เอ๊ะมันคนละหอมปะ หอมประเทศเรากับประเทศเขามันไม่เหมือนกันปะ
มันแบบ หอมเรามันเอาไว้แบบว่า
ใส่
ขาดอีกอันนึงนี่หว่า
เอาไว้ใส่ยำ
เออ แต่ยำ
สาระคืออะไรเหรอ ไปเรื่อย
มึงเล่นเกมทำที่แบบ เออได้ซ้ำมึงต้องการสาระเหรอ
อ้าวเออเราต้องไม่มีสาระเหรอ
แล้วมึงมีเหรอ
ก็ไม่นะ
เคยมีด้วยเหรอ
อ้าวอันนี้แรงเอ้ย
แล้วจะเอาอะไรไอ้น้องเอาไปเสิร์ฟพูดมากใจวางจานก็ไม่ตรง
คือเพื่อนกูเพิ่งวางจานแค่หนึ่งวิ
หอมก็ไม่สับให้กู
มีวางจานหนึ่งวิบอกให้กูไปเสิร์ฟไอ้เหี้ย ให้กูด่าเลยเหอะ ดูนะดูนะทุกทุกคนดูไว้ มันใช้แรงงานผม
ดูอะไร ดูอะไร
ผมก็เป็นแค่ปลาหมึก
หมึกมันไม่ใช่ป่า
เออกูเป็นแค่หมึก หมึกตัวหนึ่ง สัตว์ เฮ้ยกูเถียงไงก็ไม่ชนะหรอก
ขอจานหน่อยดิ
จานเพิ่งมาหนึ่งวิไอ้เหี้ยจับเวลาดิ ทุกคนจับเวลา
เสิร์ฟด้วย
แม่ง กูต้องมีกี่มือเอ่ยถึงจะทันเพื่อนกู ไม่ไม่เพื่อนกูก็ไม่ทันแต่ปากเพื่อนกูไปก่อน เนี่ยเร็วสุด
มันง่ายไงมันง่าย มันอยู่แบบใกล้สมองมากกว่ามึงอะมึงคิดด้วยดิ
อืม อืมอ๋อโอเค
ใช่ไหมใช่ไหม
บางทีคิดบ้าง หมายถึงคิดว่ากูอะ
ทำเลยได้ปะ อะไรอะคิดเผื่อตัวเองก็ช้าพอแล้วต้องคิดเผื่อมึงด้วยเหรอ
ใช่ น้ำใจอะ
ไม่มี กูเป็นผีไม่สนใจ
โอเค สัตว์เอ้ย มึงก็เป็นผีแล้วแหละเดี๋ยวกูเป็นหมึกจบเอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ อ้าวโอ้โห ถ้าเสิร์ฟไม่ได้นะ
นี่แหละนี่คือการแก้แค้นของกู
ถ้าเสิร์ฟไม่ได้นะมึง
โอ้โหกูแค่แกล้งไปงั้นปะเฮ้ยใครมันจะเสิร์ฟไม่ได้วะไอ้เหี้ยไม่มีทาง
อ๋อ คอนเทนต์ใช่ไหมคอนเทนต์
เออคอนเทนต์โอ้โห กูไม่ได้ตั้งเอ้ย
ทุกคนครับนี่คือด่านหนึ่งขีดหนึ่ง
กู ใจมาแล้ว
ภาคหนึ่ง
โอ้ยปวดแขน
เอา พูดแล้ว
<laughs> ปวดแขนอะ
พร้อมเลยเอานี่กูเล่นภาษาไทยอยู่เหรอ
โอ้ด่านนี้อย่างเหี้ยเลยอะ
เราเล่นภาษาไทยอยู่เหรอ
อ้าวหอมก่อนนี้ว่ะเพื่อนโทษ
โอ้
ขอโทษขอโทษ
ได้ได้ เราเราเริ่มสองเมนูแล้วได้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 
รับคำขอโทษกูด้วย เอ้ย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 เอ้า
อ๋อเพื่อนกูหลอนแล้วลืม
<laughs> เหี้ย
ได้ไม่รู้ว่าหลอนจอยหลอนตัวเองเอา
เน็ต เน็ตกูเหี้ยมาก ปิงประมาณสามร้อยอ่ะกูว่านะ
ร้อยเลยเหรอ
เฮ้ยเพื่อนมันออกไม่ได้จริงนะอะ นั่นมันดึงกูกลับอ่ะ
เอาเพื่อนกูออกออกออกไปเลยเพื่อนกูออกไปแล้วตอนเนี้ย
เอ้าแล้วมันเป็นงั้นอ่ะ disconnect
อ่าอย่างแรกเลยอาจจะเป็นเพราะว่ากู
มันบอกว่าให้กูเช็คก่อน
เอออย่างสองคือเป็นเพราะมึง
มึงเป็นไร เอา งั้นก็เป็นอย่างสามแล้วกันชวนกูมาใหม่
เอาไม่ได้
โถเอ้ย
โอ้ยออกไกลว่ะ เชิญ
ทำไมปิงกูไปงั้นอ่ะ
มันก็กดตรงนี้ได้ไหมวะไม่ได้โอเคงั้น
เฮ้ยกูเช็ดจานแบบเศร้าๆอะไรวะ
อ่า
ถอดสายชาร์จแบตแป๊บ
เล่นออนไลน์
ล้างแอร์มาเย็นชิบหาย นี่หนูขั้วโลกเหนือปะดิ
ก็เลยมีแอร์ด้วยเหรอ
โอเคขอโทษแล้วกัน กูรับไม่ได้อ่ะเพื่อน
เฮ้ยไม่รู้
ทำไมกูรับไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะมึง มึงรับไม่ได้เหรอว่าเขาเหนือไม่มีแอร์อ่ะ
สัตว์ กู รับคำเชิญมึงไม่ได้ไอ้เหี้ย
มึงก็เชิญกูมาดิ
ไหนอ่ะ กูต้อง invite to game ใช่ไหม
ได้ ไหมอ่ะรับได้ไหมอ่ะ
ไม่ของมึงไม่ขึ้นอ่ะหรือกูต้องออกวะของของกูขึ้นไหม
กำลังกดเข้าร่วม session
มันน่าจะขึ้นทางนั้น แล้วของกูมันเปิดหมดแล้วเนาะ มึงมาจริงปะเนี่ยเพื่อน
กำลังเข้าร่วมมึงรู้จักคำว่ากำลังปะอิ่งอ่ะ ไอ เอ็นจี
นานมากนานมากกูไม่รู้จักกูไม่ต้องการรอ
อ่ะ มึง ดูซูชิสลับกันไปก่อน
หุยทำไมนานจังวะ
ดีมังเซิร์ฟไม่สามารถเข้าร่วมเกมได้วะสั้น
เฮ้ยหรือว่าหรือว่า
ว่า
เกมมันบั๊กแบบเหมือนผู้พัฒนาเขาทำอะไรสักอย่างหรือเปล่าออกเข้าใหม่กันเถอะเรา
มันตั้งแต่นั่นแล้วหรอนี่กูกดเชิญมึงไปมึงได้รับปะ
กูไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นให้รับด้วยซ้ำมันขึ้นมาแต่ฟอนต์
มันขึ้นว่ากูชวนแต่ไม่ให้ปุ่มใช่ไหม
เออ ใช่กูออกเข้าใหม่ก่อน
แล้วมึงกดจอยกูได้ปะ